ป๊าดพี่น้องแม่หอยบุกลุกค่ะขึ้นเต็มบ้านเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> พูดขึ้นไปอยู่บางอย่างสูงเลยพี่น้องจัดการก่อนโอ้ยพูดน่ะ นี่ ป๊าบนี่ พูดน่ะขึ้น คอยละงึดหลายพี่น้องหลังคานกพิราบกับที่ส่วนกันมาอยู่อีกทั้งไรนกไรหยังเนาะสุดยอดเลยพี่น้องตัวบักใหญ่นึง <laughs> ใส่เบิ่ง <laughs> โอ้ย นี่ตายเลย หอยตัวบักใหญ่แต่ไออันนี้เนาะพี่น้องเนาะอันหน้าฝนแม่ก็ไปเต็มบ้านเต็มหยังเอาโลดบ่ทนแต่เบิ่งแหม เออหลายแฮงค่ะพูนขึ้นไปเทิงหลังคาก็ยังเกาะพี่น้อง หอยเบื่อเด้อค่ะพี่น้องพูนตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะ <laughs> พี่น้องแต้นแต้นค่ะแต้นแต้นมาอยู่ที่เฮือนมาอยู่บักอย่างสูงค่ะพี่น้องดูจัดการแต้น จังใดดีข้างแต้นค่ะพี่น้องข้างแต้น โอ้ บ่ได้แล้วพี่น้องกลับด้าน นี่ ห้างเก่าแม่มันออกไปแล้ว <laughs> เพื่อนก็สิเป็นสวนสัตว์ล่ะค่ะพี่น้อง
แต้นก็มาอยู่พี่น้องนี่
<laughs> มาถูกสัตว์กันตอนนี้